วิดีโอนี้ จะช่วยให้คุณมีภาพรวมของทางเลือกในการรักษาสำหรับคนไข้ที่มีสายตายาวสูงอายุและคนไข้ต้อกระจก เมื่อเรามีอายุมากขึ้น การมองเห็นทั่วไป เช่นการอ่านหนังสือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับรถในเวลากลางคืน และการใช้คอมพิวเตอร์จะกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาก เหตุการณ์เหล่านี้เราเรียกว่าภาวะสายตายาวสูงอายุ ซึ่งเกิดจากเลนส์ธรรมชาติเกิดภาวะแข็งตัว ซึ่งจะเกิดขึ้นกับทุกคน และส่งผลให้เกิดความยากลำบากในการมองเห็นในระยะใกล้ๆ บางคนมีการพัฒนาต่อไปเป็นโรคต้อกระจก ทำให้เลนส์ธรรมชาติขุ่นมัว ซึ่งเป็นสาเหตุให้การมองเห็นภาพไม่ชัดเจน บิดเบี้ยว และการมองเห็นภาพในเวลากลางวันมีลักษณะมืดหรือมัวลง หลายคนเริ่มมีอาการสายตายาวและเป็นโรคต้อกระจก จะเริ่มมีการสวมแว่นตาสำหรับอ่านหนังสือ หรือเปลี่ยนไปสวมแว่นตาแบบสองระยะ